มึงคอมเมนต์ขึ้นเนี่ยไปยังพี่น้องเพิ่นให้วุ่นๆอยู่นี่เนี่ยไปยังพี่น้องเพิ่นให้วุ่นๆอยู่นี่
มันก็หลงเนาะ มันก็หลงเนาะ อัน
เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะ
พี่น้องแฮงกันคอมเมนต์ด่าอยู่
โอ้ย
จะเปิดก็ไม่เปิดลีลาอยู่นั่นแหละพะนะเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเนาะเอาแต่ว่าเปิดแท้ละมื้อนี้เดี๋ยวให้ได้เวลา 8:05 น.เป๊ะนี่สิเปิดเลย
สี่ขวบเลย
สี่ขวกเลย
เอาสี่
พื้อปืบเลย
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube และก็ทั้งเพจ Facebook ทุกท่านนะครับมื้อนี้กำลังเฮ็ดงานอยู่ลืมมื้อ
เฮ้ยอุ้ย
ลมพัดแฮงแต่ยามมื้อ
ยังไงพง
ฮะ
เช้านี่
ยัง
ลมมา
มัน
เพราะว่าจะเปิดซองลมมาไปอย่างแห้งเลย
มื้อนี้มันสิฮ้อนเด้มื้อนี้
โอ
ลื
้
มมื้อว่าเปิดซองมื้อนี้พี่น้องไปเฮ็ด
มันไกลเวลาที่นี่
หลายหลายอย่างเลยลืมมื้อเลย
เอางัวออกคอกมาติ
ฮะ
มาแต่เอางัวออกคอกติ
แม่น
วันที่12ตอนนี้เวลา7 โมงเกือบครึ่งแล้วนี่
โอ้ลืม
7:25แล้วนี่พี่น้องที่บ่ทันเด้
ถ้าทีมงานบ่มานี่มันลืมเลยเด้นี่
ได้สิเงียตะกะแตนอีก
เอ้ยเฮ็ดงานหลายอย่างพอดีทีมงานเพิ่นมาเนาะเพิ่นว่าเปิดแล้วติว่าซั่นว่าเปิดจังได๋พอดีล่ะบ่ทันได้ฮอดเวลาดอกตอนนี้ก็7 โมง
กี่โมงตัวไอ้พง
25 แล้วนี่
4:25
ใกล้จะ 8:05 น.แล้วเพราะว่าปู่สั่งไว้ให้เปิด 8:05 น.แม่นบ่ก็พอดีล่ะบ่เป็นหยังทันอยู่ได้ฤกษ์งามยามดีตามที่ปู่สั่งไว้อยู่อ่ะเดี๋ยว
เอาซองมาทำไมล่ะ
โอ้ย
อยู่ใส่ละซองอ่ะ
เศร้าใส่อาจารย์
โอ้ยเดี๋ยว
อยู่ใส่
อยู่ในรถพู้นแหล้วตั้งแต่มื้อมาบ่ทันได้ออกไปไสเลยเดี๋ยว
เอา บัดที่นี่พี่น้องเลย
ไปเอาก่อน
เลยนะ
คือเราเฮ็ดเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
มันคือส่งหิวข้าวเถอะพี่ นี่ข้าวเช้าเลย
มาท่านกินข้าวเลย
แล้วนี่ก่อนค่อยไป
ซ้ำ
กินแต่กาแฟเอาคือโดนแต่อาจารย์พี่น้องเพิ่นถาเพิ่นสิจมให้อาจารย์นี่ได้นี่ มันก็บ่พร้อมบ่พร้อมโพด
หาบ่เห็นเอาไว้หมดแล้วนี่
เอ้า
เรื่องหมองเตี้ยเรื่องหมองเตี้ย
หลงมองไปนะ
ฮะ
หลงมอง
ตายแล้วว่าที่นี่สองหายบ่ สองหายบ่สองหายบ่
โอ้เดี๋ยว
เอ้า
ขึ้นออกแล้ว
ถือให้อีกแล้ว
เอาเสียบไปทั้งเบียทั้งเก่งเบีย
โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็สิว่าอย่างนี้บัดนี้
ถือให้อีกแล้ว
หลงมองหลงมองเอาบ่หลงดอก
เอามามามา เร็วๆ โอ้ยเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะคนนี้เนาะ
มึงคอมเมนต์ขึ้นเนี่ยไปยังพี่น้องเพิ่นให้วุ่นๆอยู่นี่
มันก็หลงเนาะ อัน
เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะ
พี่น้องแฮงกันคอมเมนต์ด่าอยู่
โอ้ย
จะเปิดก็ไม่เปิดลีลาอยู่นั่นแหละพะนะเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเนาะเอาแต่ว่าเปิดแท้ละมื้อนี้เดี๋ยว ให้ได้เวลา 8 นาฬิกา 5 นาทีเป๊ะนี่สิเปิดเลย
สี่ขวบเลย
สี่ขวกเลย
เอาสี่
พื้ปืบเลย
มันอีกจักนาทีอะไรพ่อง
ได้ยังอีกจักนาที
นะ มันใกล้แล้วหนึ่งแม่
ได้ยัง
เอ้า
นี่แม่มันครึ่งแล้วนี่7:30แล้วนี่
กล้องตัวนี้ได้ป่ะนี่
ได้อยู่
7:30แล้ว
เอา
7:30แล้วพอดีแล้วสี่เราส่วนนี้มันฉีก
เปิดเลยบ่
ฉีกเลย
8 นาฬิกา
แม่น
8 นาฬิกา 5 นาทีสี่ขวบ
สี่ขวบเลย
เป็นสิว่าหมองนี้อีกแล้วนะ
เอาพี่น้องอีกนิดนึงครับพี่น้องเด้อ
อีกนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่าให้มันได้ตามเลขมันจังสิขังเนาะ
เอาถ่ายแป๊บนึง
แม่นถ้าบ่ได้ตามเลขนี่มันสิบ่แม่นเด้
เอาเช็คถึง
แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้ออันนี้ เป็นซองของ
ผู้ให้มา
มีผู้ให้ปู่มาเนาะ ถือว่าเป็นซองที่สองของปีนี้ก็แล้วกัน
ปูกับบ่ฮู้
ปู่ก็บ่ฮู้ปู่ยังซองเบิ่งอยู่ <laughs> ว่าอยากฮู้คือกันเอาเปิดมื้อนี้ปู่ค่อยเบิ่งทีหลัง
อยากฮู้คือกันเลย
แต่ว่าถ้าปู่เบิ่งคลิปเราก็สิเห็นอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นเขียนมาบ่คือเก่าเด้ บ่ได้เขียน50,000นี่
500,000
ถวาย500,000นี่
โอ้
เอาเดี๋ยวเปิดเลยเนาะได้เวลายัง
โอ
โอ้เค
ในเวลาใส่เดี๋ยวมันสิเริ่มสิเข้ามาฮอดเวลาแล้ว
ฮะ
พี่น้องคอมเมนต์ให้เลยได้นี่
เตี้ยเอาเปิดเลยพี่น้อง
ลีลาอยู่นั่นล่ะคอมเมนต์เข้ามานี่
นี่ มันที่2 โมงเลยนี่มันที่2 โมงเลยนี่เอา นี่เหลืออีก 5 นาทีนี่เหลืออีก5
เมื
นาทีนี่2 โมงอ่ะ
องในคอมเมนต์ผมนี่พี่น้องถ้าลีลาอยู่นั่นล่ะนี่
เอาเร็ว
2 โมง 5 นาที
โอ้ยจะเข้าเด้อพี่น้องถ้าพี่ไกลจัง
เพิ่นว่า5 นาทีเนาะเปิดมาหามันบ่ถึง ตรงตามมันนั่นเพิ่นก็สิว่าเปิดไม่ตรงเวลามันเลยไม่ถูกก็สิว่าอีกละ
ครับเอาสั่นละ
เอา
เปิดบ่ทีนี้
มึงเนี่ย
เปิดแท้แล้วบัดนี้นี่เอาพี่น้อง
อีก
ขาดไปทั่วที่แล้วบัด
เสียเงินล้านออกมาเป็นสิ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เลขที่รอคอย แต่ว่า จักมันสิออกบ่ออกเด้องวดนี่
กับบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้
ให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
เอา ว่าคือสิหลายตัวแท้ เดี๋ยวเบิ่งหลายพยายบัดนี้เอา
ฮึบเห็นไหมเห็นสิ้ไหม
โอ
เป็นจังไดเป็นจังไดบ่าวอีสาน เอาผู้รุ่นหน้าจอก็รุ่นอยู่ได้นี่
ที่หลายตัวแท้เนาะเพื่อน
หันหน้าไปเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอา
โอ้ยเจ้านี่ลีลาเนาะ
ให้เจ้าของคนเปิดเบิ่งก่อนเด้อเนาะ
โอ
พี่น้องน่ะคอมเมนต์มาให้เลยได้นี่
้
เอา
เอาพี่น้องแคปพี่น้องแคปที่นี่
ปู
เห็นบ่
แคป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 
ตัวน้อยบ่เป็นตาเขียนไหมบ่
พอดีพอดีพอดีครับพี่น้องเพิ่นสิไปซูมเอา
ได้บ่ ได้อยู่เนาะ มีเลขหยังเนี่ยอ่านให้ฟังแหน่บัดนี้
เอา
ปู่สถานธรรมซองหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเอ้าซอง500,000ตัวนี้
2 500,000
นะครับพี่น้องปู่สถานธรรมให้ซอง500,000เด้อบ่แม่นซอง50,000เด้อถ้าพี่น้องเป็นในคลิปใดว่าซอง50,000บ่แม่นครับตัวนี้คือซอง500,000ตัวเลข3ตัว8 0 3 7 1 4
โอ้สามตัวให้สองหางตัวนี้
ล่าง8 5 1 9 2ตัวบน 0380พี่น้องเฮาหลายท่าน
03หรือ 08
0308
ครับ03 08 ว้า
เอาเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องไหมเขียนตัวไหมเลย
เขียนตัวไม้เลยติ
เขียนทับครับเขียนทับเลยครับ
มันตัวน้อยดิ มาเอาเขียนให้มันเข้มๆจังหน่อยมา
เขียนทับเขียนทับเลย
เอาขอนี่เอาสีมาบ่
เอา
บ่ปากกาใส่บุนี่
เจ้าเคยส่งสีสันเจ้ายันซื้อบ่ทันสิไอ้พ้อง
เอาเส้นใหญ่ๆกว่านี้ไหม
ข่อยหิวเขาเพราะท่านได้กินเขา
เบาหวานขึ้นเขาเศร้า
เฮ้ย
สีน้ำเงินไหมมีบ่
บ่ได้กินกาแฟติ
อ๋อ
เอาใส่เขียนละบัดนี้
เอาสิเห็นอยู่แล้วว่าสำนักละเอาตามเอาของแท้เพิ่นเนี่ยอย่าไปทับไปคืนเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิ
มัน เอาจังไดมัน
ว่าอันนี้เพิ่น
เอา
ลายเซ็นเพิ่นเอาลายเซ็นเพิ่นนี่ล่ะ
เอาอ่านให้พี่น้องฟังนำ
อ่านแล้วเที่ยนึงเนี่ย
หามันตัวน้อย
ที่เว้าผิดว่า8008มันเป็น08เด้อพี่น้อง พี่น้องเพิ่นแคปได้อยู่ดอก
เอาเห็นบ่นี่ ได้สู้กล้องบ่
ได้สู้กล้องอยู่
เอาพี่น้องแคปอ๋อเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้ทีนึงเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวประกาศให้เพิ่นทีนึงเนาะ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้
เอา ปู่สถานธรรมซอง500,000นะครับพี่น้อง3ตัวนี่เพิ่นให้มา2ชุด2หางก็คือ803 714ล่างเพิ่นให้85กับ19นะครับบน03 08เอาเท่านี้นะครับ
แค่นี้
แค่นี้ครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ เน้นตัวใดได้นี่เพิ่นให้มาตามนี้803 714
ตรงกับอาจารย์ได้บ่
เฮ้ยตรงไหน
มีตรงอาจารย์ได้บ่
ตรงกับอาจารย์ได้บ่
ตรงอยู่มีตรงอยู่
มี19นี่คือสิมีตรงอยู่ กับ14นี่
มักตัวใดก็รอไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อพี่น้อง471นี่ดิ471นี่คล้ายๆกันของน้องแนนบ่ น้องแนนแม่นบ่คล้ายๆกันเอา3ตัวแต่คนละตำแหน่งซื่อๆ
ครับ แม่น 19นี่ก็แม่น
19นี่ก็แม่น
ครับ
เอาตรงกับหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่ครับ
714 741นี่ตรงกับไอ้สูตรลับแล้วแม่
แต่ว่า เดี๋ยว
สุดแล้วก็ตรงบ่
แม่นบ่ สูตรลับ71แม่นบ่
แม่นบ่
สูตรลับ714บ่
สูตรลับอ่ะ
ว่ามันมีเด้
อัน740
โอ้740โอ้บ่ตรงผิดแต้มนึง
ครับ ก็74 นั่นก็ถือคือกันนั่นแหละ
ลองเอาไปเปรียบครับไปเปรียบไปอันนี้มึง
เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง
เอาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
ก่อนที่จะล่ำลากันไปเดี๋ยวพี่น้องจะว่าให้ดูตัวเลขนิดเดียว
เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่เนาะ
เอาเฝ้าแคปเด้อพี่น้องเฝ้าแคป เดี๋ยวนี้คือหลายตัวเนาะ
บ่หลายเด้อครับแต่แค่นั้นเอง
ปกติจะมา3ตัว
กับ 3ตัว
หางเดียว 2ตัวหางเดียว
หางเดียว แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้
แต่ว่าแยกมาบนรางอยู่
ล่าง ครับแยกมา
เอาโอเคเนาะ
ครับผม
ครับ
ชัดเจนเลยเนาะพี่น้องเองนะครับสำหรับตัวเลขกัน
พี่น้องเฮาก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับสำหรับแนวทางของปู่สถานธรรมปล่อยมาแล้วนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสนับสนุนการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจครับผม
ขอบคุณครับ
ถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่ถือก็อย่าว่ากันเพราะว่าได้มาตามนี้ก็นำเสนอตามนี้เนาะ โอเคครับ
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับผมฝากไปกินข้าวครับหิวข้าว
ครับผมสวัสดี